อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
เอาเอายังไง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  ยังไงยังไงนะยังไงยังไง ฮะ อยู่ๆไปไหนเนี่ยพี่โก
จะไปดูพลุ
จะไปดูพลุไปไหม
ไปไหม
นะไปไหมอุ้ยไปเหรออ่ะไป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 ตัวเล็กไปไหมหนูไปไหมไปไหมอ่ะไปเหรอ
เอาเอาอะไรใส่น้ำไปให้น้อง
อ่ะ ไปอุ้ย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 
เอาถือเอาบอก
อ่ะไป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 โอ้ยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือไปไหมเนี่ย อ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันนี่มันห้าทุ่มครึ่งแล้ว
ไปไปสยานโอกาสสยานโอกาสปิดอย่างนี้ใช่ไหมไป สยานสยานไป นี่คือเมื่อกี้พี่ไบค์ทำงานอยู่นะอยู่ๆก็ไปเลยใช่ไหม
ใช่ไปเลย
ปิดแอร์ข้างบนปิดแอร์ข้างบนยัง
หัวเปียกๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้เปิดแม่ไป let's go ฟิโอน่าพร้อมไหมพร้อมพร้อมนะ โอเคไปเลยครับแม่
น้องหน้ามีอะไรนั่งไหม
มีครับนั่งอยู่กับพี่โกอ๋อมีผ้ารองไหมเอาผ้ามาลองก่อน <laughs> นี่คือเหลือเวลาอีกกี่นาทีอะตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่ง
เที่ยงนะ อ่ะทันเนาะ
ทันแล้วมั้งไปเรื่อยๆถือว่าไปขับรถเล่นแล้วกันแม่ดูดู
ไปไหนนะเมื่อกี้
โมอาโมอา คือระหว่างที่คุณแม่กำลังขับรถนะตัวเล็กก็นั่งแทะไม่ใช่นั่งแทะสิ แทะเขาเรียกอะไรอะ
แค่กล่อง
แทะกล่อง
คือแบบน้องเพิ่งสองเดือนกว่าไงกำลังมันเคี้ยวอยู่ไง
ใช่โมอาโมอา เหมือนจิ้งจอกไฟ ดูดิ <laughs> ในการ์ตูนจิ้งจอกไฟดูดิโหดูแทะกล่องอร่อยเชีย
โอ้ย
ส่วนพี่หน้าเหรอ
แค่แค่ไอ้ผ้าฉี่หรือเปล่า
พี่น่าหลับ
พี่หน้าหลับพี่หน้าหลับแบบหลับโดยไม่มีอะไรกั้น
เมื่อกี้ตอนอยู่ในบ้านอ่ะมี
เออ
พงมีพลุอะไรอย่างนี้ไงได้ยินเสียงคนแบบว่าจุดดอกไม้ไฟอ่ะก็วิ่งเข้ามาแซะใหญ่เลยส่วนโมอาเหรอไม่มีความรู้สึกใดๆ
อ่า จริงเหรอ
<laughs> ยังกระโดดยังเล่นอยู่ปกติ
อันนี้คือเพื่อนบ้านเราอ่ะอยู่ๆเขาก็เปิดรั้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะขับรถออกไปดูดอกไม้ไฟ
ออกมาดูพลุ
ออกไปดูพลุแม่ก็เลยออกเลยจ้ะ
ออกด้วย
เอา
<laughs> ออกด้วย
ไปด้วยค่ะ
อีกแปดนาทีอะเขาดาวแต่ว่ากว่าเราจะถึงนะสิบสี่นาที
อ้าวเหรอแล้วก็ถึงถึงแบบฉิวเฉียดเลยเหรอ
เออ
<laughs> วันนี้มากับน้องซันต้านะครับที่นั่งอยู่นี่คือน้องซันต้ามากับน้องโมอาน่า
และ
และพี่ฟิโอน่า
พี่ฟิโอนา
มากับมาม่า <laughs> ตอนนี้คือเริ่มเป็นสีแดงใช่ปะ
ใช่
คือคิดว่าคนน่าจะมุ่งหน้าไป ที่เดียวกันก็คือสะพานตากสิน
ดูพลุ เพื่อจะดูพลุตรงไอคอนสยาม
อ่าคือนี้เป็นของไอคอนสยามเลยเหรอ
ใช่ครับ
เราไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยนะเนี่ยเพื่อนบ้านมาก็มาเลย
นี่คือการตามเพื่อนบ้านนะ
ถ้ามีข้อมูลเราก็อาจจะชัวร์กว่านี้นะอาจจะไปได้ดีเออ
อาจจะแบบ วางแผนว่าจะออกมากี่โมง
เออ
ใช่นี่คือการแบบว่ามาอย่างฉุกละหุก
แม่กลับจากโลตัสก็มามาไปตลาดมาด้วยซ้ำ
แม่ออกไปโลตัสเพื่อจะซื้อแซลมอนให้น้องตอนห้าทุ่ม
อ่าเริ่มติดแล้วค่ะ
อ่าติดราคา
ค่ะเราก็คงเขาดาวตรงนี้อะค่ะ
<laughs> ออกมาหาเรื่องอะเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วย
อะไร
เรามีมูนรูฟ
อ๋อเรามีมูนรูฟ
แต่ไม่ใช่ว่าตอนไปจอดติดจะอยู่ใต้สะพานลอย
<laughs> ไม่เห็นอะไรอยู่ดี อ่ามาแล้วกระจก
ก็จะเห็นอะไรไหม
ก็เห็นอยู่นะ <laughs> ก็เป็นมูนรูฟไงแม่ก็คือไม่มีแบบว่ามลพิษเข้ามาเพราะว่าหมาแม่จะเจอมลพิษไม่ได้
ถ้าเมื่อกี้ไม่ปิดกระจก โอ้โหติดแล้วค่ะ
พี่ฟีน่าตื่นเลยอะพี่ฟีน่าตื่นเต้นไหมพี่ฟีน่าตื่นเต้นไหม อยู่พาหมามาเข้าดาวเนี่ย
ใช้กระดาษฉี่
กินเข้าไปด้วยหรือเปล่าพี่โอเช็คนี่กระดาษ
อีกสามนาทีใช่ไหม
ใช่เหลืออีกสามนาที
อีกสามนาทีจะเข้าดาวเราจะได้เห็นไหมอ่ะ
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรอะหนึ่งกิโลเมตรคือเราจะเห็นไหม
แต่ตอนนี้ฟิโอน่าพร้อมมาก
ท้องอะ
พี่น่าพร้อมโอ้ยพี่น่าพร้อมไหม
พี่น่าพร้อมมากๆพี่น่าแบบขึ้นไปนั่งเต็มตัวมากเลยอ่ะ
พี่น่าพร้อมมาก
ไอ้ที่ติดติดนี่ก็คือเขาก็จะมาแบบเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ใช่ แต่เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินต่อที่สามย่าน
เอาหมาไปเนี่ยนะ
แล้วก็เอาหมาไว้ในรถ
อุ้ยได้เหรอไม่ได้นะ
ให้ฟิโอน่าดูแลน้องเนาะ
พี่น่าดูแลน้องได้ไหมพี่น่าไม่สนใจเลยณจุดนี้คืออีกหนึ่งนาทีแล้วแต่ว่าเรายังอยู่บนถนนอยู่เลยและนี่อะไรเราก็จะเคาท์ดาวน์กันบนนี้เหรอมาแล้วนี่ไงได้ยินเสียงแล้ว
แต่รถยังติด นั่นไงเห็นไหมตามซอกตึก
นั่นไงเห็นแล้วเห็นเห็นตามซอก
เห็น
อยู่ในซอก
ตึกนี่
เห็นอยู่ตามซอกตึก
เห็นไหม
ใกล้เที่ยงคืนแล้วเฮ้ Happy New Year คุณแม่
Happy New Year ลูกรวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคโควิด
<laughs> ทุกคนเลยปลอดโรคโควิดขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยอยู่กับลูกเป็นนานๆเป็นคุณแม่ที่น่ารักของลูกตลอดไป
สาธุสาธุ เช่นกันให้ลูกค้าขาย ร่ำรวยขายของดีๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงค่ะทั้งสองคนเลยทั้งพี่โกด้วยพี่ไบร์ท
สา ธุ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ให้แม่อวยพรน้องๆหน่อย
ขอให้ทุกคนลูกค้าที่น่ารักของพี่ไบร์ทมีความสุขในปีใหม่นะคะทุกๆคนเลยค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
สาธุแสน
จ้า อ่ะเราดูแอบดูพูดนิดนึงไหนอะไม่ไหม
นี่ คือเห็นผ่านซอกตึกอ่ะ
เห็นผ่านซอกตึกเพราะเราดันมาอยู่ในแบบมุมตึกพอดีไง
ใช่
นั่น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 อ่ะ
แต่เห็นนะแต่ถามว่าเห็นไหมก็
นี่นี่นี่ด้านนี้นี่พี่โกด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เห็นเยอะกว่า
อ่ะพี่ไบค์อ่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไง
เนี่ย
อ่ะอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นไงนั่นไง เล็กๆอ่ะนั่นไงเห็นผ่านซอกตึกเย้ อ้าวอย่างน้อยมาก็ได้เห็นนะโอ้ยใหญ่อยู่เด้อนั่นไงใหญ่อยู่นะ เอาสวยอยู่นะแม่ใหญ่อยู่อลังการอยู่ ไหนพี่หน้า
อ่ะพี่น่าขับรถเลย
พี่หน้าดูพลุเหรอดูดูพี่หน้าดูพลุพี่หน้าขับรถ เขาดาวในรถปีนี้
โอ้สวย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 นะ
อืม
สวยนะ
เอาได้เห็นพลุอยู่นะ
อ่าตรงนี้พอดีเลยว้า
ใช่ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายแล้วใช่ไหม
ใช่
เนื่องจากว่าเราได้ดูพลุแบบไกลๆเราก็เลยจะไปดูไฟแทนแถวไหนนะพี่โก
แถวพระบรมมหาราชวังครับ
อ่าซึ่งตอนนี้รถก็ติดมากๆยังไม่รู้ว่าจะออกไปจากจุดนี้ได้ไหมหรือว่าอีกนานแค่ไหนเดี๋ยวไป
แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หมาหลับแล้วฟิโอน่าหลับแล้ว
หมาหลับไปแล้วแต่ แต่ว่าอีกอีกโมอาน่าคือไม่หลับเลยดูกระโดดโอ้ยแบบเล่นไม่หยุดอ่ะคือกัดอะไรไม่อยู่ในนั้นอ่ะ
โมอาน่า
โมอาน่ายังไงสรุปว่ากลับบ้าน <laughs> จะไปวัดพระแก้วก็รถติดมากรถติดไม่ไหวแล้วนะฮะแล้วก็น้องสองน้องเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าพอดีรถมันกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
จะไป จะไปวัดพระแก้ว ติดมาก กินใหม่
อืมรถมันกลิ่นใหม่อ่ะน้องแบบไม่ไหวนะครับ
น่ะมีเครื่องฟอกอากาศนะเอาไม่อยู่
ใช่นะครับก็เลยกลับบ้านมานอนดีกว่านะครับยังไงก็ Happy New Year ทุกคนเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับติดตามกันไปอย่างนี้เสมอๆนะครับไว้เดี๋ยวหาของเล่นใหม่ๆมารีวิวให้ดูกันอีกแน่นอนนะพี่โกเนาะ
ครับผม
แล้วก็คอนเทนต์ปีนี้ก็จะพยายามแบบว่าใส่ความสนุกใส่ความเป็นตัวตนพี่เพิ่มเข้าไปนะเดี๋ยวจะมีแบบว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการพากย์ด้วยใครอยากเป็นนักพากย์ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ Happy New Year โอ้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 นี่ไงรู้ไงว่าจะถึงโอ๊ย หมาหล่นนี่ไงรู้ว่าจะถึงบ้านแล้วนะอ่ะใจเย็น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 
อย่าอย่าตะกุยนะลูก
เออ